สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล นะครับ วันนี้แอดก็มาหาน้องเมฆนะครับ น้องเมฆอยู่บ้านพอดีเลยนะครับ วันนี้จะมาตามเลขน้องเมฆนะครับ น้องเมฆสวัสดีจ้า สวัสดีครับ
มันนี้ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะครับ นะครับ เพื่อน FC บ้านน้องเมฆ แล้วก็ข้างหลังบ้านน้องเมฆนะครับ ก็จะเป็นศาลเจ้าที่นะครับ ประจำหมู่บ้านนะครับ ก็ถ้าคนหลายคนสงสัยว่าทำไม ถ้าน้องเมฆบอกหวยแม่น ทำไม คุณตาคุณยายยังต้องเก็บของเก่าขายนะครับ คือเขาไม่ได้เล่นเยอะนะครับ เขาเล่น5 บาท 10 บาทนะครับ แล้วก็น้องเมฆนี่ไม่เคยบอกใครนะ
ไปไหน
เป็นปีๆก็ไม่เคยบอก
เดี๋ยวก่อน
แอดถามเป็นปีๆไม่เคยบอกนะครับ แต่วันนี้เราเนื่องจากงวดที่แล้ว น้องเมฆให้ก็รู้สึกว่าเลขก็ไปตรงเลขดังนะ ไม่ว่าจะ16 58ก็ตรงเลขดังหมดเลยนะครับ แต่วันนี้ได้ข่าวว่า กุมารให้ใช่ไหมน้องเมฆ ฝันว่า
ตอนโอนอนหลับอะโอ้มีใครมาปลุกโอ้แล้วทีนี้โอ้ก็มาลุกขึ้นไปดู
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
เห็นเหมือนไอ้ไข่จังวะไม่ค่อยรู้จัก
เป็นผู้ชายเด็กผู้ชายเหรอเป็นเด็กหรือเป็นคนโต
เป็นเด็ก
เป็นเหมือนไข่ตะไคร่เหรอ
เหมือนไอ้ไข่นั่นแหละแต่ไม่ค่อยรู้ว่ามีอะไรสีทองทองปกคลุมตัว
สีทองทองหมายถึงนุ่งเป็นสีทองทองเหมือนจุงกระเบนใช่ไหม อ๋อ แล้วยังไงต่อเขามาปลุก
ปลุก
อ๋อมาปลุก
โอให้ตื่นมา
อันนี้ฝันหรือว่าเรื่องจริง
ฝัน
อ๋อฝันอ๋อในฝันเขามาปลุกในฝันแล้วยังไงต่อลูก แล้วยังไงต่อเขามาปลุกแล้วว่าไง
แล้วเขา
พูดดังๆลูก
ก็ถามว่า เธอชื่ออะไร เขาก็ไม่บอกแต่เขาแค่บอกมาบอกเลข
มาบอกเลข
แล้วทีนี้ก็งง
อุ้ย
ไม่มาบอกเลขว่าแต่ไข่
อ๋อคิดว่าแต่ไข่
โอคิดว่าแต่ไข่วัดเจดีย์
อ๋อนึกว่าแต่ไข่วัดเจดีย์แต่จริงไม่ใช่เป็นอะไรกุมารทองเหรอ
ใช่
เป็นกุมารทอง โหแอดเพื่อน FC ตอนนี้แอดมินขนลุกนะฮะขนลุกไอ้ เมฆไปเอา
กุมารทองอยู่ในห้อง
มาเลี้ยงเหรอ ไปได้มาจากไหน
จริงๆของโอไม่มีกุมารทองแต่โอเห็นอาตาโอเห็นกุมารทองอยู่ในห้องอาตา
อ้าวเหรอ
นี่ห้องอาตาอยู่นี่
อ๋อล็อกอยู่ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องเปิดก็ได้
เขาบอกว่าถ้าใครเอาน้ำแดงให้กุมารทองกิน กุมารทองจะบอกเลข
จะบอกเลขแล้วก็มาบอกมาปลุกแล้วบอกว่ามาบอกเลข
ใช่
โอ้
โอเคตกใจก็เลยจะมาบอกผู้กองแต่ไม่เห็นผู้กองสักที
เพราะดีลุงก็ติดธุระอ่ะเพราะติดธุระหลายไปถ่ายที่อื่นนะครับเพื่อน FC โอ้แล้วยังไงเขาบอกเลขอะไร เขียนไหม
บอกเลขเหมือนคล้ายๆรถพี่กุ้ง
คล้ายๆรถเก๋งเนี่ยนะ
ไม่รถบัส
อ๋อรถกระบะนี่เหรอ เมื่อกี้เลขอะไรรถกระบะเลข เดี๋ยวไปดูซิเดี๋ยวไปดู
17 กับ 13
เอาไม่ใช่ออกไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้ว1 2 2 แต่โน3จริงๆ
27 อ๋อ บอกเหมือนอย่างนี้เลยเหรอ นะฮะคุณยายก็จะเล่นแค่5 บาท10 บาทนะครับไม่ได้เล่นเยอะนะครับ เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยลูก
นี่เหรอ
กระซิบใช่ไหมกระซิบบอกใช่ไหม
ใช่
หรือว่าปลุกมาแล้วก็บอกเลย
ปลุกมาแล้วเขาก็ผลักนอนต่อแล้วทีนี้ก็
กระซิบในหูอ๋อ
โอก็แล้วทีโอก็เบอร์นอนหลับไปแล้วเขาให้โอผลักโอให้โอนอนหลับก่อนแล้วทีนี้ก็ คอยมากระซิบ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวโอต้องไปถามพี่กุมารก่อน
นะครับ อ๋อ งวดที่แล้วก็ตรงเลขดังนะครับเพื่อน FC ไม่ใช่ว่าจะ5816นะครับผมน้องเมฆให้มาไปตรงเลขดังหมดเลยนะฮะ บอกว่าเทวดามากระซิบบอกเดี๋ยวดูงวดนี้ เลขงวดนี้กุมารให้นะฮะ
เข็ดแล้ว
ไหนดูซิไหนดูซิเอามาดูหน่อยซิ อ๋อ อันนิ่ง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 
เดี๋ยวก่อน
อย่าขยับอย่าขยับ
เดี๋ยวปิดฝากระจาย
อ๋อ วางไว้ก็ได้วางไว้ก็ได้
นี่
อ๋อมีเดี๋ยวนะซูมไว้ใกล้นิดนึง โอ้มีหลายตัวเหมือนเดิมเลยเนาะ
ใช่มี6ตัว ถ้ากุมารทองมาบอกโอก็ได้6ตัวเหมือนเดิมก็ว่า เทวดามาบอกโอก็เหมือนเดิม
อืม
ได้แต่6ตัว6ตัวเลยได้ซื้อน้ำแดงให้กุมารทองก็ไม่ได้บอก
อ๋อต้องซื้อน้ำแดง
ใช่
อ๋อ
ถ้าซื้อน้ำแดงก็ กุมารทองเก็บไว้กินทุกวันพอน้ำแดงหมดกุมารทองก็ต้องกินอีกก็ต้องซื้อใหม่
อ๋อ
กุมารทองกินได้น้อยๆแหละมั้ง เราไม่เคยเห็นกุมารทองกินแล้วว่าแต่เห็นแต่น้ำมันลด
อืม อ๋อน้ำลดไปเองอืม
แบบไม่มีใครกินเลย
อ๋อ เออเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูนะวันนี้ถือว่าเลขเยอะเหมือนเดิมครับเพื่อน FC เลขกุมารของน้องเมฆนะครับน้องเมฆเลี้ยงกุมารนะครับเนี่ยคุณยายมาดูอ่ะไปโชว์อีกทีสิโชว์อีกทีหนึ่ง
กุมาร
โผล่หน้าหน่อยโอเค อ่ะเพื่อน FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับไม่ใช่ว่าบางท่านบอกโอ้ยเอาเด็กมาหากินนะครับแต่มันมีประเด็นน่าสนใจนะ